ฝากถึงพี่น้องประชาชนและน้องๆนักศึกษาว่าอย่าได้ไปหลงเชื่อแกนนำกลุ่มคณะราษฎร ที่จะชักชวนไปกดดันที่ศาลรัฐธรรมนูญในวันพรุ่งนี้ในการวินิจฉัย ของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินอย่างไรจะวินิจฉัยอย่างไรเนี่ยท่านนายกไม่ได้วิตกกังวลแต่อย่างใดนะครับก็ขอว่านะครับอย่าทำผิดกฎหมายซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับประเทศไทยไม่ใช่เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนที่อยากจะทำอะไรก็ทำตามอำเภอใจนะครับโดยที่ไม่ยึดหลักกฎหมาย ให้ปล่อยให้คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยนะครับให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยอย่าไปกดดันคณะตุลาการ สิ่งสำคัญก็คือการไปกดดันนั้นไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์นะครับซึ่งจะเกิดปัญหาเรื่องของจราจรรถติดนะครับและก็การที่จะทำให้เกิดความเสียหายในบ้านในเมืองโดยเฉพาะการไปเขียนพ่นสีนะครับเขียนคำหยาบคายนะครับการไปยุยงปลุกปั่นเพื่อหวังให้เกิดความ วุ่นวายในบ้านในเมืองเนี่ยมันคือลักษณะของคนที่ไม่ยึดหลักกฎหมายคนที่เห็นว่าบ้านนี้เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนคนไทยคงไม่ยอมเป้าหมายไม่ได้อยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพวกเราคนไทยทุกคนรู้ดีว่าเป้าหมายของแกนนำคณะราษฎรโดยมีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอยู่เบื้องหลังและคณะก้าวหน้าอยู่เบื้องหลังนั้นนะครับเป็นการ เป้าหมายเพื่ออะไรนะครับทุกคนพี่น้องประชาชนคนไทยทราบดีดังนั้นนะครับพวกเราคนไทยจะไม่ยอมให้คนกลุ่มนี้นะครับได้ ทำงาน เข้าสู่เป้าหมายของพวกเขาสำเร็จอย่างแน่นอนเราจึงวิงวอนให้พี่น้องประชาชนคนไทยอย่าไปร่วมชุมนุมและอย่าไปกดดันตุลาการศาลรัฐธรรมนูญครับ